เหตุในพุทธกาลเรื่อง นางปติปูชิกา ครั้งพุทธกาลเมื่อพระพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระวิหารเชตวันเมืองสาวัตถี ครั้งนั้นณภพดาวดึงส์มีเทพบุตรองค์หนึ่งชื่อมาลาภารี มาลาภารีเทพบุตรมีนางเทพธิดาหนึ่งพันนางแวดล้อมปรนนิบัติ วันหนึ่งมาลาภารีเทพบุตรได้เข้าไปเดินเล่นที่สวนสวรรค์โดยมีเทพธิดาห้าร้อยนางติดตามไปด้วย เมื่อไปถึงสวนสวรรค์อันรื่นรม เหล่านางเทพธิดาโฉมงาม ก็แยกย้ายกันไปเก็บดอกไม้ เพื่อนำมาประดับให้แก่มาลาภารีเทพบุตร ขณะที่เหล่าเทพธิดากำลังเก็บดอกไม้อยู่นั้น มีเทพธิดาองค์หนึ่งได้หมดอายุขัยลง นางจึงได้จุติหรือตายณบนกิ่งไม้ขณะที่กำลังเก็บดอกไม้ นางได้ลงไปปฏิสนธิหรือเกิดทันทีในเรือนของเศรษฐีตระกูลหนึ่งในเมืองสาวัตถี ถึงแม้นางจะได้มาเกิดเป็นมนุษย์แล้ว แต่ก็ยังระลึกได้ว่าตัวเองนั้นเคยเป็นเทพธิดา หนึ่งในภรรยาของมาลาภารีเทพบุตรแห่งภพดาวดึงส์ นางจึงตั้งความปรารถนาที่จะกลับไปบังเกิดในสวรรค์เพื่ออยู่กับมาลาภารีเทพบุตรอดีตสามีในชาติปางก่อนอีก นางจึงบูชาด้วยของหอมต่างๆ มีน้ำอบน้ำปรุง ดอกไม้หอมสารพัดชนิดทุกๆวัน ครั้นพอนางมีอายุได้สิบหกปี จำเป็นต้องมีครอบครัวตามประเพณี นางก็ได้แต่งงานกับชายหนุ่มผู้มีตระกูลเสมอกันที่พ่อแม่หาให้ นางเป็นคนที่มีปกติวิสัย ทำบุญทำทานรักษาศีลไม่ได้ขาด ทั้งถวายสลากภัต ปักขิกภัต หรืออาหารที่สิบห้าวันจะถวายครั้งหนึ่ง และวัดสาวาสิกภัต หรืออาหารที่จะถวายสามเดือนครั้งหนึ่ง ทุกครั้งที่ทำบุญ นางก็จะตั้งจิตอธิษฐานและกล่าวออกมาให้ผู้อื่นได้ยินว่า ขอให้ตนได้กลับไปเกิดในวิมานของมาลาภารีเทพบุตร เหล่าพระภิกษุสงฆ์ที่นางเคยใส่บาตร ต่างก็ได้ทราบความปรารถนาของนางกันทั่วหน้า เพราะเคยได้ยินคำกล่าวคำอธิษฐานของนางเสมอๆ จึงพากันขนานนามนางว่า นางปฏิปูชิกา ซึ่งหมายความว่าหญิงผู้บูชาสามี นางปฏิปูชิกานั้นได้เข้าไปดูแลทำความสะอาด ปรนนิบัติในโรงฉันของพระภิกษุทุกวัน ทั้งเตรียมน้ำดื่ม ของขบฉัน เตรียมน้ำล้างมือ ปูลาดอาสนะ จนเป็นที่ไว้วางใจของเหล่าอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายที่มาช่วยกันจัดเตรียม นานๆไปคนเหล่านั้นเมื่อมีกิจธุระก็ฝากนางให้ช่วยจัดแจงอาหารและข้าวของที่นำมาถวายแทนตน ซึ่งนางก็ยินดีและเต็มใจเป็นอย่างยิ่ง เวลาผ่านไป นางปฏิปูชิกามีลูกชายถึงสี่คน วันหนึ่งขณะที่ถวายทานแก่พระภิกษุสงฆ์เสร็จ นางก็ได้บูชา ฟังธรรม รักษาสิกขาบทตามปกติวิสัย แต่พอตกเย็นวันนั้น นางก็ได้สิ้นอายุขัยแบบปัจจุบันทันด่วน ทั้งที่ไม่ได้เจ็บป่วยมาก่อน แล้วก็ได้กลับไปบังเกิดเป็นนางเทพธิดาในวิมานของมาลาภารีเทพบุตรณภพดาวดึงส์เหมือนเดิม เมื่อมาลาภารีพบหน้านางเทพธิดาอีกครั้ง ก็ถามว่า น้องหญิง เมื่อครู่เธอหายไปไหนมา นางเทพธิดาจึงตอบว่า ข้าแต่ท่านเทพบุตร ดิฉันหมดอายุขัยณภพดาวดึงส์จึงต้องจุติแล้วไปเกิดในโลกมนุษย์มาเจ้าค่ะ ดิฉันไปเป็นธิดาในเรือนของเศรษฐีในเมืองสาวัตถี มาลาภารีเทพบุตรจึงถามว่า เธอใช้เวลาแค่ไหนในโลกมนุษย์ นางเทพธิดาตอบว่า ดิฉันอยู่ในท้องคุณแม่สิบเดือนจึงคลอดออกมา เมื่ออายุได้สิบหกปีก็ได้แต่งงาน ผ่านไปไม่กี่ปีดิฉันก็มีลูกสี่คน ตลอดระยะเวลาที่อยู่ในโลกมนุษย์นั้น ดิฉันได้ทำบุญ ถวายทาน รักษาศีล และได้ตั้งความปรารถนาถึงท่าน เมื่อสิ้นอายุขัยในโลกมนุษย์แล้ว ดิฉันก็ได้มาบังเกิดในวิมานของท่านสมใจเจ้าค่ะ มาลาภารีเทพบุตรฟังอย่างสนใจ แล้วก็ได้ถามต่อว่า มนุษย์มีอายุขัยเฉลี่ยกี่ปี นางเทพธิดาตอบว่า ประมาณหนึ่งร้อยปีเจ้าค่ะ มาลาภารีเทพบุตรถึงกับแปลกใจ จึงถามกลับอย่างไวว่า ทำไมอายุของมนุษย์นั้นสั้นนัก แล้วพวกมนุษย์เป็นผู้ประมาท ปล่อยให้กาลเวลาล่วงไปเปล่าๆ หรือเป็นผู้ที่สร้างบุญถวายทานเป็นประจำ นางเทพธิดาตอบว่า ข้าแต่ท่านเทพบุตร พวกมนุษย์โดยส่วนใหญ่นั้นประมาทอยู่เป็นนิจ ทำประหนึ่งว่าตนมีอายุยืนยาวเป็นอสงไขยไม่แก่ไม่ตายเลยทีเดียว มาลาภารีเทพบุตรได้ยินดังนั้น ถึงกับรำพึงออกมาด้วยความสลดใจว่า โธ่พวกมนุษย์ มีอายุขัยเพียงหนึ่งร้อยปีแล้วยังมัวแต่ประมาท เมื่อไหร่หนอจึงจะพ้นทุกข์ได้ ณเมืองสาวัตถี ในเช้าวันถัดไป หลังจากที่นางปฏิปูชิกาถึงแก่กรรมไปแล้ว เมื่อพวกพระภิกษุเข้าไปในโรงฉัน เห็นสถานที่และภัตตาหารยังจัดเตรียมไม่เรียบร้อยเหมือนทุกวัน จึงถามถึงนางปฏิปูชิกา อุบาสกที่มาทำบุญคนหนึ่งกล่าวตอบว่า ข้าแต่พระคุณเจ้า หลังจากที่ฟังธรรมเสร็จเมื่อเย็นวาน และพระคุณเจ้ากลับไปสู่พระวิหารเชตวันแล้ว นางปฏิปูชิกาก็ได้กลับไปที่บ้าน แล้วก็ได้สิ้นอายุขัยที่บ้านอย่างปัจจุบันทันด่วนขอรับ พระภิกษุที่ยังอยู่ในวิสัยของปุถุชน เมื่อได้ยินดังนั้นก็ไม่อาจกลั้นน้ำตาไว้ได้ด้วยความใจหาย ครั้นถึงเวลาเย็นที่โรงธรรมสภา เหล่าพระภิกษุก็ได้กราบทูลถามพระพุทธเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ นางปฏิปูชิกาผู้ที่ทำบุญถวายทานอยู่เป็นนิจนั้น บัดนี้ได้ถึงแก่กาละไปแล้ว นางได้ไปบังเกิดที่ไหนกันพระเจ้าค่ะ พระศาสดามีพุทธดำรัสตอบว่า ดูก่อนภิกษุ นางได้ไปบังเกิดเป็นเทพธิดาในวิมานของมาลาภารีเทพบุตรผู้เป็นสามีของนาง ถิ่นเดิมที่นางจุติก่อนมาบังเกิดในโลกมนุษย์นั่นแหละ นางได้กลับไปบังเกิดที่เดิมแล้ว แล้วพระองค์ก็ตรัสเล่าถึงความแตกต่างของเวลาในโลกมนุษย์กับเวลาในเทวโลกว่า หนึ่งร้อยปีของมนุษย์เท่ากับหนึ่งวันในภพดาวดึงส์ อายุขัยของเทวดาในดาวดึงส์นั้นคือ หนึ่งพัน ปีทิพย์ เทียบกับเวลาในโลกมนุษย์เป็นสามโกฏหกล้านปี หรือประมาณ สามสิบหก ล้านปีมนุษย์ เพราะฉะนั้นการที่นางเทพธิดาจุติจากดาวดึงส์มาเกิดในโลกมนุษย์ สิ้นอายุขัยในโลกมนุษย์แล้วกลับไปบังเกิดในวิมานที่เดิมอีกครั้ง เวลาในเทวโลกจึงผ่านไปครู่เดียวเท่านั้น เมื่อเหล่าพระภิกษุได้ฟังดังนั้น ก็รู้สึกสังเวชใจในชีวิตของสรรพสัตว์ทั้งหลายที่สั้นเหลือเกิน ไม่มีใครรู้ตัวเลยว่าจะหมดสิ้นอายุขัยในตอนไหน บางคนเช้าๆก็ยังอยู่ดีเป็นปกติ แต่พอตกค่ำก็ตายจากโลกนี้ไปก็มี พระศาสดาตรัสเทศนาธรรมว่า ชีวิตของสัตว์โลกนั้นสั้นจริง เหตุนั้นแหละ ผู้ที่ยังไม่อิ่มในกิเลสกาม จึงดิ้นรนขนขวายให้ได้มาตามที่อารมณ์ปรารถนา เสมือนคนที่เลือกเก็บดอกไม้สวยงามอยู่ในสวน ยิ่งเก็บก็ยิ่งเพลิดเพลิน หลงไปในอารมณ์นั้น ไม่ได้รู้ทุกข์ จึงไม่ได้ปฏิบัติตนเพื่อการพ้นทุกข์ เมื่อสิ้นอายุขัยจากโลกนี้ไป ก็จะถูกพญามัจจุราชนำไปสู่อบาย แล้วก็คร่ำครวญเวียนว่ายอยู่ในวัฏฏะสงสารนี้ เพราะยังไม่พ้นทุกข์ เมื่อจบพระธรรมเทศนา เหล่าพุทธบริษัทสี่ที่อยู่ในธรรมสภา บางพวกก็ได้ตั้งอยู่ในโสดาปัตติผล บางพวกก็ได้ตั้งอยู่ในสกทาคามีผล บางพวกก็ได้ตั้งอยู่ในอนาคามีผล บางพวกก็ได้ตั้งอยู่ในอรหัตผล จบเรื่องนางปฏิปูชิกา